ไปข้างบนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ อืมสวยไหมคะ เย็นสบายมากเลยค่ะ เนาะเย็นเย็นสวยไหมคะเพื่อนๆวัดเขาลูกช้างนะคะใครแวะเวียนมาได้นะคะ มาอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวพุทธนะคะ ฝาผนัง สวยงามมาก คนสิงคโปร์เขามาสร้างไว้ เป็นประวัติ แม้ว่าถ่ายรูปไม่เก่งหรอกนะก็ไปเรื่อยๆนะคะ จะหอบหน่อย อ๋อ เหนื่อยใช่ไหม สองปีไม่ได้ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ก็จะหอบประมาณนี้นะคะ อืม เราขอตัดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะคลิปนี้ ชอบมาก